เรื่องราวของหนุ่มวัย 27 ที่ดูแลตัวเองมาดีโดยตลอดจนกระทั่งเขาเนี่ยพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งซึ่งก็มีโอกาสรอดแค่ 50-50 เขาเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเดินหน้าเข้าสู่วงการนักเสพเต็มกำลังเพื่อเปิดประสบการณ์ทำร้ายสุขภาพประชดชีวิตจนสุดตารางมันซะเลยซึ่งถ้ารอดนั้นก็โชคดีแต่ถ้าตายเนี่ยก็ถือว่าตาหลับในภาพยนตร์เรื่อง 50-50 ไม่ตายก็รอดหรอวะ แรกเรื่องมาเนี่ยเราก็จะได้เจอกับอดัมชายผู้ที่ทำทุกอย่างอยู่ในกฎในกรอบและดูแลตัวเองเป็นอย่างดีส่วนเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าราเชลเธอก็เป็นแฟนสาวของเขานั่นเองซึ่งอดัมที่ขับรถไม่เป็นก็มักจะมีเพื่อนสนิทที่มีชื่อว่าคลายที่ต้องมารับเขาไปทำงานทุกวันและอดัมเนี่ยก็มักจะมีอาการปวดหลังอยู่บ่อยๆเพื่อนที่เป็นห่วงเนี่ยก็เตือนให้เขาไปหาหมอได้แล้วแถมยังแซวว่าเขาเนี่ยคงเล่นท่ายากมากไปเขาเลยรีบบอกว่าแฟนกับเขาเนี่ยไม่ได้นอนด้วยกันนานแล้วฟังอย่างนั้นเนี่ยคลายก็เริ่มสงสัยว่าทำไมราเชลเนี่ยถึงปล่อยให้อดัมเนี่ยเป็นไก่เฉาอย่างนี้และเมื่อทั้งคู่เนี่ยมาถึงออฟฟิศพวกเขานั้นก็โดนเจ้านายดุที่พากันมาสายและพออดัมเนี่ยเสนอว่าเขาเนี่ยอยากจะทำสารคดีภูเขาไฟเจ้านายเนี่ยก็ไม่ฟังและก็เดินหนีไปเลย หลังเลิกงานอดัมเนี่ยก็มารอผลตรวจอาการปวดหลังของเขาหมอนั้นก็พูดศัพท์แพทย์จนเขาเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยขอให้หมอเนี่ยพูดออกมาตรงๆหมอเลยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นมะเร็งไขสันหลังซึ่งอดัมนั้นก็ไม่เชื่อเพราะเขาเนี่ยไม่เคยกินเหล้าสูบบุหรี่เลยแถมยังออกกำลังกายทุกวันหมอเนี่ยเลยอธิบายว่ากรณีของเขานั้นเกิดจากโครโมโซมและเขาเนี่ยก็ต้องรีบทำเคมีบำบัดเพื่อลดขนาดเนื้องอกให้เร็วที่สุดและหมอเนี่ยก็จะนัดจิตแพทย์เพื่อบำบัดทางใจให้เขาด้วยได้ยินอย่างนั้นเนี่ยอดัมก็หูดับไปทันที จากนั้นเขาที่เสียศูนย์เนี่ยก็จะอ่านเรื่องโรคมะเร็งว่ามันเนี่ยมีโอกาสรอดแค่ไหนซึ่งตัวเลขนั้นก็บอกว่า 50-50 เขาเลยรีบกลับบ้านมาบอกแฟนว่าเขาเนี่ยกำลังเป็นมะเร็งและให้เธอเนี่ยทิ้งเขาไปได้เลยแต่ว่าราเชลเนี่ยก็สัญญาว่าเธอเนี่ยจะไม่ทิ้งเขาไปไหนทั้งนั้น วันต่อมาคลายที่รู้ว่าเพื่อนเป็นมะเร็งเนี่ยก็ตกใจแทบอ้วกก่อนที่เขาเนี่ยจะถามนู่นถามนี่เพราะไม่เชื่อว่าเขาเนี่ยจะป่วยได้อดัมเนี่ยเลยบอกว่าความเป็นความตายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 50-50 เพื่อนเนี่ยเลยบอกว่าเขาเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นยังไงก็รอดแน่นอน หลายวันต่อมาอดัมเนี่ยก็นัดพ่อกับแม่มาที่บ้านซึ่งพ่อของเขานั้นก็เป็นอัลไซเมอร์จำลูกไม่ได้ด้วยซ้ำมื้อค่ำวันนั้นเขานั้นก็รวบรวมความกล้าบอกครอบครัวว่าเขาเนี่ยเป็นมะเร็งแม่ที่ได้ยินเนี่ยก็แทบช็อกเลยจะขอมาดูแลลูกที่นี่ราเชลเนี่ยก็แทรกขึ้นมาว่าเธอเนี่ยจะอยู่ดูแลอดัมให้เองแม่ที่ไม่อยากเศร้าต่อหน้าลูกเนี่ยก็ลุกเข้าครัวไปอดัมที่เห็นแม่เศร้าเนี่ยเลยเดินไปกอดแม่เอาไว้ เช้าวันต่อมาอดัมเนี่ยก็ต้องมาหาหมอจิตเวชซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าแคทเธอรีนผมขอเรียกว่าหมอแคทแล้วกันนะครับอดัมที่เห็นหน้าหมอแคทเป็นครั้งแรกเนี่ยก็งงเพราะเธอเนี่ยเพิ่งอายุ 24 แถมยังเป็นหมอฝึกหัดส่วนอดัมเนี่ยก็เพิ่งเป็นคนไข้คนแรกๆของเธอซะด้วยและในการบำบัดวันแรกเธอนั้นก็เดินไปเปิดเพลงและให้เขาเนี่ยนอนหลับตานิ่งๆอยู่อย่างนั้น เย็นวันนั้นเมื่ออดัมเนี่ยกลับมาที่บ้านแฟนของเขาเนี่ยก็เอาหมาแก่มาเซอร์ไพรส์เขาและบอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งไปรับมันมาจากศูนย์พักพิงสัตว์เพราะเธอเชื่อว่ามันเนี่ยจะช่วยบำบัดเขาได้อีกแรง ตัดมาที่งานเลี้ยงของบริษัทที่จัดขึ้นเพื่ออำลาอดัมก่อนที่เขาเนี่ยจะต้องลาออกไปรักษาตัวซึ่งคลายนั้นก็ดึงดราม่าใส่สาวๆเกี่ยวกับอาการป่วยของเพื่อนสาวๆที่เห็นว่าเขาแสนดีนั้นก็ติดใจส่วนอดัมเพื่อนๆในออฟฟิศนั้นก็วนเวียนกันมาให้กำลังใจเขาเขานั้นก็บอกเจ้านายว่าเขาเนี่ยอยากไปทำสารคดีภูเขาไฟให้เสร็จซึ่งเจ้านายที่เห็นว่าเขาป่วยเนี่ยก็ใจดีขึ้นมาบอกว่าให้เวลาเขาเต็มที่เลย ตัดมาในวันทำเคมีบำบัดวันแรกราเชลที่ขับรถมาส่งอดัมเนี่ยก็อ้างว่าไม่อยากขึ้นไปดูเพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเศร้าจนทำงานศิลปะไม่ได้เลยปล่อยให้อดัมเนี่ยเดินขึ้นไปรักษาตัวคนเดียวมาที่การทำเคมีบำบัดแก๊งคุณลุงโต๊ะข้างๆเนี่ยก็ชวนอดัมกินขนมผสมกัญชาเขาที่กลัวเสียมารยาทนั้นก็ต้องยอมกินซึ่งแก๊งคุณลุงเนี่ยก็เห็นใจเขาที่ยังหนุ่มแต่ต้องมาป่วยอย่างนี้และพวกเขาเนี่ยก็ได้เล่าประสบการณ์อาการต่างๆให้อดัมฟังก่อนจะบอกว่าอีกไม่นานเขานั้นก็ต้องผมร่วงเหมือนพวกแกแน่นอนซึ่งอดัมที่กินขนมเข้าไปเนี่ยก็อารมณ์ดีและก็แซวว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็กลัวแต่พอมาเจอพวกลุงๆเนี่ยความกลัวก็หายไปเลย ต่อมาหลังจากทำเคมีบำบัดเสร็จอดัมที่เมาค้างเนี่ยก็เดินเยอะไม่หยุดขนาดว่าเห็นคนตายเนี่ยก็ยังหัวเราะออกมาได้เรียกได้ว่าลอยสุดๆไปเลยในคืนนั้นยาเนี่ยก็เริ่มออกฤทธิ์ทำเอาเขาเนี่ยอ้วกทั้งคืนและเช้าวันนั้นเขาเนี่ยก็ต้องมารักษากับหมอแคทซึ่งเธอนั้นก็เดานู่นเดานี่หาว่าเขาเนี่ยกำลังจิตตกเขาเลยเถียงเธอและเร่งให้เธอเนี่ยเริ่มบำบัดสักทีสิพอรู้ว่าตัวเองหลุดพูดแรงไปเนี่ยเขาก็ขอโทษหมอแคทเนี่ยเลยแนะนำให้เขาเนี่ยไปหาซื้อหนังสือมาอ่านก่อนที่เธอเนี่ยจะเอื้อมไปจับมือเพื่อให้กำลังใจเขาซึ่งเขานั้นก็ไม่ชอบเพราะคิดว่าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย วันต่อมาอดัมที่ไม่อยากรอให้ผมร่วงเขาเลยจัดการโกนหัวก่อนมันซะเลยคลายที่ยืนลุ้นอยู่นั้นก็แทบอ้วกอีกแล้วส่วนอดัมนั้นก็มั่นใจว่าหัวโล้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เขาดูแย่ขนาดนั้น ตัดมาที่วันทำเคมีบำบัดแก๊งคุณลุงเนี่ยก็ถามหาแฟนของอดัมว่าทำไมไม่พามารู้จักกับพวกเขาบ้างอดัมเนี่ยเลยเล่าว่าราเชลเนี่ยไม่กล้าขึ้นมาเพราะเธอกลัวว่าจะเศร้าคุณลุงที่เจ็บมาเยอะเนี่ยก็บอกว่านี่มันคือข้ออ้างชัดๆแต่อดัมเนี่ยก็ยืนกรานว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีและบอกให้แก๊งคุณลุงเนี่ยรอเจอเธอเย็นนี้ได้เลย เย็นวันนั้นอดัมเนี่ยก็รอแล้วรอเล่าราเชลเนี่ยก็ไม่มารับเขาสักทีแก๊งคุณลุงที่สงสารเนี่ยก็เลยจะขอไปส่งเขาที่บ้านแต่อดัมเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะเชื่อว่ายังไงราเชลเนี่ยก็ต้องมารับเขาจนได้ซึ่งหลายชั่วโมงผ่านไปราเชลนั้นก็เพิ่งโผล่มาเขาที่โกรธนั้นก็บอกกับเธอว่าไม่ต้องมาดูแลเขาอีกก็ได้ราเชลที่รู้สึกผิดเนี่ยก็ขอโอกาสว่าเธอเนี่ยจะไม่ปล่อยให้เขารออีกแล้ว ต่อมาคลายเนี่ยก็ได้พาอดัมมาซื้อหนังสือตามที่หมอแคทเนี่ยแนะนำมาแต่ก็เหมือนเดิมเขาเนี่ยเอาแต่อาการป่วยของเพื่อนเนี่ยไปใช้จีบสาวใช้จีบพนักงานขายหนังสือเหมือนเดิมซึ่งพนักงานเนี่ยก็หลงคารมความดีเขาเข้าเต็มๆในคืนนั้นแม่เนี่ยก็ได้โทรหาอดัมแต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมรับสายเพราะไม่อยากได้ยินเสียงแม่มาคอยจู้จี้และเขาที่เหงาเนี่ยก็นอนหงอยอยู่กับหมาสองคน ตัดมาที่คลายเขานั้นก็ได้มาเดทกับสาวร้านหนังสือที่มาเปิดงานนิทรรศการภาพวาดจนเขาเนี่ยได้เห็นว่าราเชลเนี่ยควงหนุ่มใหม่มาในงานนี้เขาเนี่ยเลยจัดการถ่ายรูปเธอเอาไว้และพึมพำด่าว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยโคตรแรดซึ่งคู่เดทที่เห็นว่าเขาด่าผู้หญิงเนี่ยก็ชิ่งหนีไปเลย ต่อมาราเชลนั้นก็ได้กลับมาที่บ้านและได้เห็นว่าอดัมเนี่ยนอนรอเธออยู่อดัมที่ตื่นมาเนี่ยก็เรียกเธอมากอดแต่เธอนั้นก็หาวใส่รีบอ้างว่าง่วงนอนทันทีซึ่งในตอนนั้นคลายเนี่ยก็ได้เปิดประตูเข้ามาและเขานั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดรูปราเชลกับกิ๊กให้อดัมดูไม่เพียงแค่นั้นเขาเนี่ยยังตะโกนด่าเธอแทนเพื่อนอดัมที่เห็นรูปนั้นก็นิ่งไปพูดอะไรไม่ออกเลยคลายเนี่ยก็จัดชุดใหญ่บอกว่าเขาเนี่ยไม่ชอบหน้าเธอมานานแล้วราเชลที่สตันนั้นก็ร้องไห้และแถว่าเธอเนี่ยเครียดเลยต้องการหาที่พึ่งทางใจคลายที่ทนฟังเธอตลบตะแลงไม่ไหวเลยด่าเธอไปจนเธอนั้นก็อับอายสะบัดก้นหนีไปเลย และตั้งแต่นั้นมาอดัมเนี่ยก็ซึมหนักเลยไม่มีที่ไปวันๆเนี่ยก็เอาแต่เหม่อลอยคลายที่เป็นห่วงเพื่อนเนี่ยก็แวะเวียนมาหาเขาก่อนจะชวนเขาเนี่ยออกไปสังสรรค์บ้างแถมยังแนะนำว่าให้เขาเนี่ยไปใช้ความป่วยให้เป็นประโยชน์ ในคืนนั้นคลายเนี่ยก็ได้ลากอดัมมาเที่ยวด้วยกันข้าวที่จีบสาวไม่เป็นนั้นก็ได้กินแต่แห้วเพื่อนเนี่ยเลยต้องหว่านแทนเขาหมดเลยพอครบคู่อดัมเนี่ยก็ได้ใช้มะเร็งในตัวเขาให้เป็นประโยชน์ด้วยการเปิดหมวกโชว์หัวโล้นให้สาวๆดูจนพวกสาวๆที่ได้รู้ความจริงนั้นก็เห็นใจเขาแต่อดัมนั้นก็ไม่เครียดยังหยอดมุกใส่สาวเต็มที่เลย ผ่านไปสักพักอดัมนั้นก็เริ่มงองแงง่วงนอนเพื่อนที่ไม่อยากให้เขาพลาดแอมสาวเนี่ยก็เลยจัดการชวนทุกคนให้มาเมาปูนที่บ้านเขาต่อแต่ในระหว่างที่อดัมเนี่ยกำลังพาสาวขึ้นสวรรค์เขาเนี่ยก็ต้องหยุดกิจกรรมไปเพราะอาการปวดหลังเนี่ยกำเริบซะก่อน ตัดมาที่โรงพยาบาลหมอแคทเนี่ยก็ได้เห็นอดัมนั่งรอรถเมล์อยู่เธอที่เป็นห่วงเลยอาสาไปส่งเขาที่บ้านระหว่างทางอดัมเนี่ยก็เล่าว่าเขาเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนเลยทำให้เขาเนี่ยไม่มีคนไปรับไปส่งหมอที่กลัวเขาเศร้าเนี่ยเลยบอกให้เขาระบายออกมาแต่อดัมนั้นก็บ่นเพราะคิดว่าหมอเนี่ยกำลังบำบัดจิตเขาอยู่เธอเนี่ยเลยบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟนเหมือนกันแถมเธอเนี่ยยังเข้าไปส่อง Facebook แฟนเก่าทุกวันซึ่งในตอนนั้นอดัมนั้นก็เลยสั่งให้หมอจอดรถซึ่งก็นึกว่าอะไรเพื่อที่จะเคลียร์ขยะบนรถให้เธอนั่นเอง และเมื่อมาถึงบ้านหมอแคทนั้นก็เป็นห่วงเขาที่ต้องอยู่ลำพังเธอเลยยื่นเบอร์ส่วนตัวให้เขาไปแต่อดัมเนี่ยก็แซวแรงหาว่าเธอเนี่ยจะจีบเขาซึ่งพอหมอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเธอก็เสียหน้าไปเลยอุตส่าห์หวังดี หลายวันต่อมาอดัมเนี่ยก็เริ่มเข้าวงการสายเขียวอย่างจริงจังแต่ในตอนนั้นราเชลเนี่ยก็กลับมาที่บ้านและอ้างว่าเธอเนี่ยจะมาเก็บของของเธอคืนอดัมเนี่ยเลยตอบนิ่งๆว่าเขาเนี่ยกองของของเธอไว้หน้าบ้านหมดแล้วเพราะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่สนใจเธอเลยขอคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวและเธอเนี่ยก็เปิดโหมดเศร้าพยายามขอเขาคืนดีแต่อดัมนั้นก็ตัดขาดจริงจังไล่ให้เธอเนี่ยออกจากบ้านเขาไปซึ่งราเชลที่หน้าแหกเนี่ยก็เก็บข้าวเก็บของกลับไปทันที หลังจากราเชลกลับบ้านไปอดัมกับเพื่อนนั้นก็เอาภาพวาดของราเชลเนี่ยมาเผาทิ้งซึ่งเขานั้นก็รู้สึกสะใจที่เอาเธอเนี่ยออกไปจากชีวิตได้สักที ต่อมาสองหนุ่มเนี่ยก็มาเม้ามอยกับแก๊งคุณลุงอดัมเนี่ยก็ได้เห็นภรรยาของลุงที่ยังหวานชื่นมื่นดูแลกันอย่างดี ตัดมาที่โรงพยาบาลอดัมนั้นก็ได้ระบายเรื่องแม่ให้กับหมอแคทฟังหมอแคทนั้นก็ด่าว่าเขานั้นแย่มากที่ไม่รู้เลยว่าแม่เนี่ยเป็นห่วงเขาแค่ไหนและเธอนั้นก็เอื้อมมือไปจับเขาเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เนี่ยอดัมกลับรับรู้ถึงกำลังใจที่ส่งมา จากนั้นอดัมเนี่ยก็มาทำเคมีบำบัดต่อและเห็นว่าสมาชิกแก๊งคุณลุงเนี่ยลดลงลุงคนนี้เลยบอกว่าเพื่อนแกเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อคืนนี้ได้ยินอย่างนั้นอดัมเนี่ยก็เริ่มกลัวขึ้นมาทันทีก่อนที่เขาเนี่ยจะให้คลายเนี่ยพาไปงานศพของคุณลุงและตั้งแต่นั้นมาอดัมเนี่ยก็จัดของมึนเมาทุกประเภทเพื่อให้ตัวเองนั้นคลายกังวลไปวันๆตัดมาที่โรงพยาบาลหมอแคทที่เห็นว่าอดัมเนี่ยดูเศร้าๆเธอนั้นก็พยายามให้กำลังใจเขาเขาที่เครียดนั้นก็โวยวายว่าคำปลอบใจพวกนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เขาเจ็บปวดและเขาเนี่ยยังบอกก่อนจะไปว่าเขาเนี่ยอยากได้ยินว่าจะตายวันไหนมากกว่า หลายวันต่อมาอดัมที่ติดต่อเพื่อนไม่ได้เนี่ยก็ต้องยอมโทรหาแม่ให้ช่วยพาเขาเนี่ยไปฟังผลการรักษาหน่อยพอมาถึงโรงพยาบาลเขาที่เห็นว่าแม่จูจี้เนี่ยก็เถียงว่าเขาเนี่ยดูแลตัวเองได้แม่นั้นก็น้อยใจแล้วก็บอกกับลูกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอนั้นก็เศร้าไม่ต่างอะไรจากเขาถึงขนาดว่าเธอเนี่ยต้องไปเข้ากลุ่มคุณแม่ที่มีลูกป่วยเพราะเธอเองเนี่ยก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันฟังอย่างนั้นเนี่ยอดัมก็ขอโทษแม่ที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าแม่เนี่ยเป็นห่วงเขาขนาดนี้ จากนั้นหมอเนี่ยก็เอาผลการรักษามาแจ้งว่าตอนนี้มะเร็งเนี่ยไม่ตอบสนองกับการทำคีโมซึ่งเขานั้นก็ต้องรีบผ่าตัดให้เร็วที่สุดแต่มันเนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน ในคืนนั้นอดัมกับคลายนั้นก็มาดื่มด้วยกันอดัมที่เห็นเพื่อนเมาเลยจะขอขับรถให้และบอกว่าเขาเนี่ยอยากทำในสิ่งที่ไม่เคยทำก่อนตายแต่เขาที่ขับไม่เป็นเนี่ยก็เกือบพากันตายจริงๆก่อนจะโวยวายไล่คลายลงจากรถแถมยังด่าเพื่อนที่ชอบเอาเรื่องที่เขาป่วยเนี่ยไปใช้จีบสาวซึ่งเขาที่ฟิวส์ขาดเนี่ยก็ได้กดโทรหาหมอแคทและบอกว่าเขาเนี่ยกลัวว่าจะต้องตายหมอแคทนั้นก็สารภาพว่าเธอเนี่ยก็กลัวเหมือนกันเพราะเธอเองเนี่ยก็มือใหม่ที่จะรักษาคนไข้อย่างเขาอดัมเลยถามเธอว่าส่องเฟซแฟนเก่าอยู่หรือเปล่าก่อนจะบอกต่อว่าเขาเนี่ยน่าจะได้เป็นแฟนเธอมากกว่าหมอแคทที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็อึ้งและให้กำลังใจเขาก่อนจะวางสายไป จากนั้นอดัมเนี่ยก็พยุงเพื่อนที่เมามาส่งที่ห้องก่อนจะเห็นว่าคลายเนี่ยอ่านหนังสือเกี่ยวกับกำลังใจต้านมะเร็งมันเลยทำให้อดัมเนี่ยรู้สึกดีเพราะเขาเนี่ยคิดผิดที่คิดว่าเพื่อนเนี่ยไม่ได้ห่วงเขาจริงๆตัดมาในวันผ่าตัดคลายเนี่ยก็มาส่งอดัมที่โรงพยาบาลเขาเนี่ยก็ได้อวยพรขอให้เพื่อนนั้นปลอดภัยอดัมนั้นเลยกอดลาเพื่อนเพราะไม่รู้ว่าจะได้เจอกันอย่างนี้อีกหรือเปล่า ระหว่างวางยาสลบอดัมนั้นก็ได้บอกรักพ่อและเขานั้นก็เริ่มกังวลจนร้องไห้ออกมา หลังจากอดัมสลบไปหมอเนี่ยก็เริ่มทำการผ่าตัดให้เขาพ่อกับแม่เนี่ยก็นั่งห่วงลูกชายอยู่ข้างนอกส่วนหมอเคสที่บำบัดคนไข้อยู่เนี่ยก็เอาแต่นึกถึงอดัมและคลายที่เป็นห่วงเพื่อนก็ยืนทำใจเงียบๆอยู่หน้าโรงพยาบาล5 ชั่วโมงผ่านไปทุกคนเนี่ยก็มานั่งรอหมออย่างใจจดใจจ่อไม่นานหมอเนี่ยก็เดินมาบอกว่าอดัมเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้วหลังจากอดัมตื่นขึ้นมาเขาเนี่ยก็ได้ชวนพ่อแม่ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันสักครั้งส่วนคลายนั้นก็ดีใจที่เห็นเพื่อนเนี่ยปลอดภัยแล้ว ในคืนนั้นหมอแคทที่เพิ่งเลิกงานเนี่ยก็มาเยี่ยมเขาเขานั้นก็บอกว่าเขาเนี่ยหายเมื่อไหร่เขาเนี่ยอยากจะทำแพนเค้กให้เธอกินสักมื้อเธอเนี่ยเลยเอื้อมมือไปจับเขาเหมือนเคยซึ่งระหว่างกำลังจะซึ้งนั้นเขานั้นก็ยิ้มออกมาก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยกำลังฉี่อยู่เด้อ หลายสัปดาห์ต่อมาคลายนั้นก็ต้องมาผลัดเวรกับแม่เพื่อมาดูแลอดัมเขาที่ต้องมาล้างแผลให้เพื่อนทีไรเนี่ยก็จะอ้วกตลอดเลยอดัมที่อารมณ์ดีนั้นก็แกล้งเพื่อนจนคลายนั้นก็จะบ้าตายในตอนนั้นหมอแคทเนี่ยก็มาหาอดัมที่บ้านเพื่อนคลายเนี่ยก็สอนหมอแคทใหญ่เลยว่าต้องดูแลเพื่อนรักของเขาอย่างนั้นอย่างนี้และหลังจากที่เพื่อนกลับไปทั้งคู่ที่อยู่กัน2 ต่อ 2เนี่ยก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงได้แต่ยืนยิ้มให้กันกับความสัมพันธ์ที่จะเริ่มต้นในการนับจากนี้และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้มิตรภาพที่ดีเนี่ยมักดูกันในวันที่ลำบากนะครับส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังป่วยอยู่เนี่ยก็ลองออกไปใช้ความป่วยให้มีความสุขซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก IMDb ไป 7.6 ดาวซึ่งก็เช่นเคยหากว่าคุณชอบความอบอุ่นหัวใจแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดต่อเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ